ยุคใหม่อะไรก็เข้าท่าหมด ทีวีใช้รีโมทกดได้ทันใจ ยิ่งโทรศัพท์เสียงเรียกเข้ายิ่งสดใส จะเอาแบบไหนเสียงริงโทนแบบเสียงเพลง
บัดนี้การสวดอภิธรรมได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว ทางเจ้าภาพก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงาน เพื่อเป็นการไว้อาลัยกับผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย ขอให้ทุกท่านโปรดสงบจิตสงบใจสักหนึ่งนาที
ลุงโฆษกลุงโฆษกโอ้เสียงลิงโทนไอ้ยังเป็นเสียงอย่างอี้เพลงไอ้ยังน่ะอันนี้มันงานโศกงานเศร้านะไม่ใช่งานลื่นเริงนะ
โอ้โหละอ่อนเขากันนี่ลูกๆหลานๆเขาไปทำเสียงฮือ
ฮะ
มันไปโหลดไปเตี้ยอย่างมันก็บ่ฮู้เอาเราจะฮื้อเขาไปเปลี่ยนฮื้อใหม่เนอะขอสุมาตัวเตอะ
ยุคใหม่อะไรก็เข้าท่าอยู่แต่บางครั้งอดสู้เพราะความทันสมัยเสียงโทรศัพท์เข้ามาเราตกใจเสียงดังไปไกลเสียงริงโทนของเสียงเพลง
เออวันนี้ก็เป็นวันสิริมงคลขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ได้แต่งงานกันในวันนี้ขอให้ฮักกันเมินๆเน้อ
ลุงโฆษกลุงโฆษกโอ้เสียงโทรศัพท์อย่างเป็นเสียงเพลงธรณีกันแสงเนี่ยอันนี้มันงานแต่งงานนะ
โอ้เอาแถมเหมาะละอ่อนมูนี่มาแปลงเสียงอย่างอี้ฮือแถมเหมาะอันก็ขอโทษเน้อ
อันก็ปิดเฮียกะลุง
มันปิดบาดได้มันอยู่ในกระเป๋าเตียวเนี่ยเนี่ยถ้าลุงปิดเขาก็ว่าเป็นของลุงนะกะ
โอ้นั่นอันมันก็จะดังไว้อย่างกันเนี่ย
จะมันดัง
ยุคใหม่มันใช้ไม่ได้กับคนแก่มันแสนจะแย่เพราะความทันสมัยใช้โทรศัพท์ไม่เป็นจะทำยังไงจะลองโทรไปจะเป็นยังไงเชิญฟัง
อ้าวตอนแรกก็ว่าจะโทรมาที่วัดเดี๋ยวไปดีกว่าอยู่ที่บ้านนี่ <laughs> ขยอมต้องลงอยู่ก่อนเนี่ย
อยู่ครับ อันลุงรออยู่นี่ก่อนเนอะผมจะไปบอกตุลุงฮือตุลุงตุลุงครับมีคนเฒ่ามาหาตุลุงครับ หูบ่ค่อยดีนะ ตุลุงต้องอู้เสียงดังๆหน่อยนะครับ ลุง
ฮะ
ลุงครับ
หยัง
ผมบอกตุลุงแล้ว ลุงเข้าไปเลยครับ แต่ลุงต้องอู้กับตุลุงเสียงดังๆหน่อยนะครับ
ฮะ
ตุลุงปั้นหูบ่ค่อยดีครับ
กา เออนมัสการโตลง
อืมไม่อันยังกะโยม
อะคือตัวกับผมเนี่ยจะขึ้นบ้านใหม่นะว่าจะมานิมนต์โตลงในว่างก็ฮะ
ก็ได้นั่นนะกะอู้ก้อยๆก็ได้อยู่ได้ยินอยู่ลูก
ฮะโหได้ยินอยู่กะ
อืม
คนไหนขยมว่าโตลงหูบดีบ่ใจกะ
เออนั่นมันก็มาบอกตัวลุงว่าลุงนั่นน่ะหูบดีเป็นว่ามันจุเฮาอู้กันดังอยู่นี่กำเดียวเจอขยมนี่นะกำเดียวกำเดียว